เดี๋ยวเดี๋ยวผมรอนิดนึงนะ ผมอยากจะ อ่า โอเค หลายคนถามผมรออะไร เอาจริงๆคือผมรอก่อนว่า YouTube ผมจะมาหรือยัง เพราะว่าถ้า Facebook เนี่ยมันจะมาก่อนนิดนึงเวลาจะถ่ายทอดสดอะไรพวกนี้ ดังนั้นผมก็เลยรอก่อนว่า YouTube มาหรือยัง วันนี้จะเล่าเรื่องที่ค่อนข้างจะแปลกนิดนึง ซึ่งผมว่าไม่ค่อยมีใครเล่า ก็นะ จริงๆเรื่องที่ผมเล่าทุกเรื่องก็ไม่มีใครเล่าให้ฟังให้ฟังอยู่แล้วล่ะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะ บางเรื่องจะเป็นเรื่องที่ซับซ้อนนิดนึง ไม่นิดละ เพราะบางเรื่องคือมันก็ซับซ้อนจริง เพราะมันก็เกี่ยวโยงกับการเมืองและก็อะไรอีกหลายๆอย่างด้วย ดังนั้นเนี่ยมันก็เป็นเรื่องยากครับที่จะมีใครเอามาย่อยหรือมาเล่าให้ฟัง อ่า ผมขอนิดนึงนะ เดี๋ยวผมขอจะดูอะไรนิดนึง เพราะว่า เพื่อความง่ายของผมในแง่ของการที่จะ อะไรในการควบคุม ควบคุมนิดนึง อ่า โอเค เรียบร้อย อ่า โอเคครับ ทีนี้ผมก็ อืม ผมเดี๋ยวผมไปโกนหนวด โอเค วันนี้จะเล่าเรื่องอะไร ก็คงต้องบอกตรงๆว่าคงจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับ อรากยา Orang Kaya อ่า Orang Kaya ผมว่าคนไม่คุ้นแน่ๆ คนส่วนใหญ่ อ่า ถ้าไม่ตามประวัติศาสตร์ปัตตานีเชิงลึก จะไม่รู้จัก Orang Kaya ซึ่งอันนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกนะ เพราะว่าผมเองเนี่ย พอเริ่ม มันเวลาค้นลึกในแง่มุมของประวัติศาสตร์การเมืองและอื่นๆ ถึงได้เพิ่งเห็นสิ่งที่เรียกว่า Orang Kaya ดังนั้นเนี่ย มันจะไม่ใช่เรื่องที่จะมีหรือว่า ทุกคนจะรู้ ดังนั้นตามนี้ก่อน เอาล่ะ ก่อนจะพูดว่า Orang Kaya คืออะไร คือผมนัดเอาไว้ สองทุ่มครึ่ง สองทุ่มครึ่งยังอีกห้านาที อ่า ระหว่างรอดังนั้นเนี่ย สองทุ่มครึ่งไหม อ่า อีกห้านาทีผมเวลาผมไม่พลาดนะ ผมดูตามเวลาในนี้ อ่า เล่าเรื่องนึงให้ฟังก่อนแล้วกัน วันนี้พอดีว่าไปงานที่หนึ่งมาที่ เอ่อ เมืองเก่าสงขลาครับ หลายคนอาจจะสงสัย อ่า ผมไปงานอะไรมา ก็คือไปงานเรื่องเกี่ยวกับช่องลมครับ ซึ่งก็ เอ่อ มีการผลักดันในเมืองสงขลาว่าอยากจะได้ช่องลมสำหรับ เอ่อ อะไรประมาณว่าใช้งานอะไรประมาณนี้ครับ เอ่อ เป็นดีไซน์หรือประมาณนี้ ผมก็เลย เอ่อ ไปร่วมเป็นกรรมการ จะเรียกกรรมการคงไม่ได้นะ เพราะว่าก็เอาจริงๆก็คือว่ามันก็ไม่ใช่กรรมการอะไรแบบนั้น แต่มันหมายถึงว่าผมเข้าไปร่วมเพื่อที่จะ เอ่อ ให้คอมเมนต์ เป็น commentator ดีกว่าว่าควรจะปรับปรุงหรืออะไรยังไงแบบไหน ทีนี้เนี่ยประเด็นก็คือว่าเขาก็ให้เด็กๆเนี่ยดีไซน์ เอ่อ ช่องลมออกมาเพื่อที่ว่าจะคนเนี่ยเอากลับไปพัฒนาเมืองสงขลาเลยประมาณนี้ครับว่าจะออกมาเป็นยังไงอะไรแบบไหน ซึ่งจะได้เอาไปใช้ได้อะไรได้ อ่า ผมก็ ให้คอมเมนต์ไปว่าจะอะไรยังไงแบบไหนในการพัฒนาต่อนะ ซึ่งมันก็มีความน่าสนใจในหลาย ๆ เรื่องก็คือว่า อันนี้เล่าให้ฟังครับ หลายคนอาจจะถามว่าช่องลมคืออะไร ก็คืออิฐบล็อกช่องลมอะครับ อ่า นึกถึงอิฐไงเดีย อ่ะ นิดหนึ่ง เดี๋ยวผมพิมพ์ให้ เดี๋ยวผมเอาตัวอย่างรูปให้ดูนะ อ่า ประมาณนี้ครับ เนี่ย เห็นไหม อ่า เนี่ย เวลากล้องมันไม่เห็นปุ๊บเนี่ย ผมเดายากมากเลย คือประมาณนี้ครับ ซึ่งตอนนี้ทางสงขลาเนี่ยเขาก็แบบประเภท อ่า ทางมทรเขาก็อยากให้ อ่า ช่องลมพวกนี้มันไม่ได้หายไปครับ ก็เลย เอ่อ ผลักดันให้เด็กๆเนี่ยออกแบบแล้วก็ประกวด เท่าที่ดูมาเนี่ย ตอนนี้มี สาม แบบที่ อ่า เข้า ที่ได้รับการคัดเลือกเบื้องต้นแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีการพัฒนาต่อไป ส่วนไอ้เรื่องว่าจะใช้งานที่จริงไหมเนี่ย อันนี้ ผมบอกเยอะผมไม่แน่ใจว่าจะยังไง เพราะว่ามันก็มีขั้นตอนอีกเยอะครับ มันไม่ใช่อยู่ๆว่า เฮ้ย ผ่านแล้วเนี่ยจะได้หรืออะไร พวกนี้มันจะต้อง เอ่อ รอดูกันอีกหลากหลายทีเดียวว่าจะได้หรือไม่ได้หรืออะไรยังไง แต่ว่าก็ต้องบอกว่า ยินดีมากครับกับไอ้เรื่องนี้ อ่า หลายคนเมื่อกี้ไม่เห็นนะช่องลมอ่ะ ส่วนช่องลมที่เด็กๆเขาออกแบบมา ซึ่งให้เด็กนักเด็กนักศึกษาออกแบบ อ่า ส่วนท่านใดที่สงสัยว่าช่องลมจะออกมาไงเนี่ย อันนี้คือขอให้เขาออกมาเสร็จก่อนนะ แต่เท่าที่คร่าวๆเนี่ยผมชอบอยู่แบบนึงชอบมากเลย เอ่อ ให้คอมเมนต์ไปด้วยว่าชอบตัวนี้ แล้วก็ รู้สึกน้องๆเขารู้สึกว่าทางนู้นเขาบอกเออน่าสนใจดี แต่ว่ามันยังมีขั้นตอนอีกเยอะครับ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยการจะออกมาผิดผิดพันในแง่ของเอ่อวัสดุก่อสร้างเนี่ยมันต้องทำอะไรอีกเยอะมากเลยครับ แล้วก็ยังมีเรื่องที่เราจะต้องให้ความรู้เกี่ยวกับการใช้งานในเรื่องของกฎหมายด้วย หลายคนอาจจะถามช่องลม ช่องลมแบบที่ผมให้ดูเมื่อกี้มีกฎหมายด้วยเหรอ มีครับ มี เพราะว่าตามกฎหมายจริงๆมันก็ถือว่าเป็น เอ่อ เดี๋ยว เดี๋ยวผม นี่ครับ อ่ะ เห็นไหม ผมกลัวมากเลย อ่ะ อ่ะ เนี่ยครับ อืม ผมไม่ชอบไอ้แท็บเล็ตตัวนี้ผมเลยรู้สึกว่ามันจะพักหลังมันจะเพี้ยนบ่อย อ่า นี่ครับ เราต้องให้ความรู้ทางกฎหมายกับบรรดาคนที่จะทำหรือจะใช้ตัวนี้ด้วย เพราะว่าคือเมื่อก่อนเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรหรอกครับ ก็ช่องลมก็ปกติ แต่ว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยช่องลมเนี่ยมันมีกฎหมายเข้ามาคุม ไม่ใช่ปัจจุบันครับ มีมันมีมาคุมคุมมานานแล้ว ก็คือช่องลมเนี่ยหรือไอ้ตรงนี้ถือเป็นช่องเปิด ดังนั้นเนี่ยมันจะต้องมีระยะว่าถ้าเกิดคุณจะใส่ คุณจะต้องอยู่ห่างจากเอ่อ เขตที่ดินเท่าไหร่ ถ้าบนถนนห่างเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่อะไรยังไง ซึ่งอันเนี้ยมันก็ถือว่าเป็น เอ่อถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะซีเรียสเหมือนกันเพราะว่าคือมันเป็นเรื่องของกฎหมายที่เข้ามาเราก็อยากให้มันใช้งานได้จริงตามกฎหมายนะครับไม่ใช่แบบประมาณว่ามันมีอะไรหรือยังไงแบบไหน มีผมไม่แน่ใจเป็นจุดไฟหรือเปล่าอ่าโอเคครับ ก็เล่าให้ฟังแล้วกันว่ากิจกรรมวันนี้มีอะไรแต่ว่าที่นี่คือเอาละมาเรื่องที่เราจะเล่าวันนี้คือ Orang Kaya นะครับ Orang Kaya เนี่ยมันเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆทีนี้ ผมขอปรับไฟนิดนึงสิรู้สึกไฟนี้มันแสงมันแยงตา อืม อืม โอ้ผมแก้ไม่ได้ คงต้องเอาไปเป็นแบบอย่างนี้ครับอย่าว่ากันนะเรื่องเรื่องไฟข้างหลังนะเดี๋ยวผมค่อยหามุมใหม่แล้วกันแต่วันนี้เอาคุยกันเรื่องที่เราอยากจะคุยกันก็คือ Orang Kaya ก่อน Orang Kaya ซึ่งจะเป็นเรื่องที่น่าสนใจ Orang Kaya คืออะไร ถ้าแปลโดยถ้อยคำ มันแปลว่าคนรวยโอรังคนกยาร่ำรวยแต่ว่าถ้าเกิดแปลเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยจะใช้คำว่าที่เหมาะสมจริงไม่ใช่คำว่าคนรวยฮะน่าจะแปลคำด้วยคำว่า elite ก็คือกลุ่มคนระดับสูงหรือระดับบนของปัตตานีเป็นกลุ่มที่ผมอยากใช้คำว่าเป็นขุนนางดั้งเดิมของปัตตานีซึ่ง สืบทอดต่อเนื่องต่อๆกันมาแล้วก็พวกนี้เนี่ย มีอิทธิพลในราชสำนัก หลายคนอาจจะบอกว่าเอ้ยมันก็มีอิทธิ ท่านก็มีทั่วไป เอ่ออยุธยาก็มีปัตตานีก็มีนู่นก็มีนี่ก็มีถูกต้องครับ Orang Kaya มีทั่วแต่ Orang Kaya ของปัตตานีเนี่ยจะมี อย่างเขมรเนี่ยก็มี Orang Kaya นะ Orang Kaya หรือคนระดับบนของเขมร มีอำนาจถึงขั้นที่ว่าเลือกกษัตริย์ได้ ของปัตตานีก็ ในยุคยุคหนึ่งก็เป็นอย่างนั้นเช่นเดียวกัน ดังนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยที่ผมจะเล่าก็คือเรื่อง Orang Kaya เนี่ยค่อนข้างจะเป็นเรื่องที่ถ้าถามว่าพิเศษไหม ผมมองว่าก็ถ้าถามสำหรับผมนะ ผมมองว่าไม่ได้มีอะไรพิเศษอะไรมากมายแต่ว่ามันก็มีช่วงนึงที่ประวัติศาสตร์ที่เขายิ่งใหญ่ขึ้นมา Orang Kaya คือใคร Orang Kaya ก็คือ อ่า เป็นกลุ่มขุนนางที่มีอิทธิพลครับโดยที่ว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยมี ผลกับประวัติศาสตร์แล้วก็บ้านเมืองเนี่ยมาระยะหนึ่งทีเดียวโดยเฉพาะช่วงระยะต้นของ เนี่ยผมดูไม่ได้มันไม่รู้ว่าเน็ตมันอ่อนหรือมันอะไรมันมันขยับไปขยับมา โดยที่ว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยจะมีเอ่อ โทษทีนะถ้าเกิดว่ามีอะไรถามมาได้เลยนะเดี๋ยวมันจะขึ้นมาเองผมเปิดเอาไว้ คนกลุ่มนี้เนี่ยจะมีอิทธิพลกับทางปัตตานีค่อนข้างมากครับต้องใช้คำว่าค่อนข้างมากแล้วก็ เอ่อ มีอิทธิพลค่อนข้างมากในที่นี้คือเขาเนี่ยสามารถที่จะกำหนดนโยบายอื่นๆได้ โดยที่ว่า Orang Kaya เนี่ย เอ่อ เป็นสภาขุนนางผู้สนับสนุนกษัตริย์ โดยที่จะมีหัวหน้าเนี่ย หัวหน้าก็คือจะเป็นชื่อตำแหน่งนะครับ ชื่อตำแหน่งของเขาก็คือตำแหน่ง เอ่อ ผมดูนิดนึง พอดีภาษามลายูผมจะไม่แม่นนัก เอ่อ เบน Orang Kaya ตำแหน่งผู้นำเนี่ยชื่อเบนดา เบนดาฮารา เบนดาฮาราปัจจุบันยังมีอยู่นะครับ ยังมีอยู่ ในบาง เอ่อ ในรัฐของทาง เอ่อ มาเลเซียเองเนี่ย รายรัฐเนี่ย ยังมีตำแหน่งนี้อยู่ เพราะว่าคือจะเป็นผู้ปกครอง เอ่อ คล้ายๆว่าเป็นหัวหน้าสภาขุนนางของกษัตริย์นะครับ ดังนั้นก็ถือเป็นเรื่องปกติที่คนเหล่านี้เนี่ยยังมีอยู่ แล้วก็มีอิทธิพลอยู่ค่อนข้างมากทีเดียว โอ้ ผมเอามาปุ๊บเนี่ย บุบเลย นี่ชาของภรรยาผมทำ โอเค แล้วก่อน ก็คือคนกลุ่มนี้จะมาอยู่คู่กับปัตตานีมานานมากเลยครับ จริงๆไม่ใช่อยู่คู่ปัตตานี ต้องใช้คำว่าอยู่คู่กับสังคม แต่ Orang Kaya ของปัตตานีเนี่ยจะเริ่มมีบทบาทเด่น เด่นมากๆนะครับ เอ่อ จนกระทั่งทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงกับปัตตานีเนี่ย ในช่วงประมาณ เขาเรียกว่าเดี๋ยว เกิด เกิดภาวะที่เรียกว่าบัลลังก์เปื้อนเลือด ยุคนั้นเนี่ยนักประวัติศาสตร์ช่วงนั้นเนี่ย จะเรียกว่า ตา ตาตา บันดารา ผมไม่แน่ใจผมอ่านผิดแน่ๆเลย ราชวงศ์ศรีวงศาเนี่ยเสีย เอ่อ กษัตริย์ไปถึงสามองค์ในยุคเวลานั้นภายในเวลาเพียง ยี่สิบ ปี โดยที่ว่า คนกลุ่มนี้เนี่ย เป็นผู้กำหนดการครับ เอ่อ คนกลุ่มนี้เป็นขุนนางระดับสูงครับ เป็นตระกูลเก่าแก่ หลายหลายคนเชื่อว่าน่าจะมีบางส่วน คือถ้าเกิดว่าอยากจะนึกภาพ อยากให้นึกภาพถึงสภาขุนนางของ ผมไม่แน่ใจพวกท่านดูเรื่อง เอ่อ Game of Thrones หรือเปล่า ก็คือเป็นสภาขุนนางครับ มาจากเมืองนู้นจากเมืองนี้แล้วมารวมกัน แล้วก็เป็นสภาขุนนางอยู่ในปัตตานี เพื่อที่ช่วยบริหารแล้วก็มีอำนาจ แล้วก็เป็นสภา ที่มีอำนาจครับ เอ่อ คนกลุ่มนี้เนี่ยเริ่มมีบทบาทครั้งแรกก็คือในสมัยของ เอ่อ เริ่มมีบทบาทชัดในการที่กำหนดกิจการบ้านเมืองกิจกรรมจริงๆเนี่ยในสมัยของ เอ่อ กษัตริย์มุสตาฟา มุสตาฟานะฮะ ว่ามุสตาฟา ซึ่ง กษัตริย์มุสตาฟานี่ท่านไปขี่ช้างที่ปัตตที่ อ่า ไปขี่ช้างแล้วยึดวังของทางอยุธยาอยู่ได้สองวัน อย่างที่บอกครับอยู่ได้สองวัน คนกลุ่มนี้ฆ่าครับ ฆ่ากษัตริย์มุสตาฟา หรือสุลต่านมุสตาฟา ก่อนที่ยกให้ลูกของกษัตริย์มุสตาฟา ก็คือเป็นกษัตริย์องค์น้อยเนี่ย มุสตาฟา ขึ้นมาเป็นกษัตริย์องค์ต่อมาของปัตตานี แต่หลังจากขึ้นมาปุ๊บ พอกษัตริย์มุสตาฟาอายุตอนแรกเก้าขวบนะ อยู่ไปได้สิบปี พอเริ่มต้องการอำนาจปุ๊บ ก็เริ่มมีการฆ่าล้างกัน ฆ่าล้างอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ดึงกษัตริย์ บาดูฮาขึ้นมา กษัตริย์บาดูฮาเนี่ยเป็นน้องของกษัตริย์มุสตาฟาผู้พ่อครับ ซึ่งเป็นคนที่แบบประเภทสำเร็จเทผมใช้คำว่าสำเร็จเทเมาไม่ได้นะแต่กลุ่มปัตตานีตอนนั้นคือก็เป็นอิสลามแล้ว ใช้คำว่าเป็นคนชอบการพนันและเล่นชนไก่ หลายคนจะถาม เอาแล้วเป็นมุสลิมแล้วเล่นการพนันชนไก่ได้หรอ เออ เอาจริงๆนะครับ เล่น ผมผมพูดเลยพวกนี้เล่นเล่นแล้วก็หนักด้วย ในที่สุดก็เกิดการฆ่าล้างอีกครั้งหนึ่ง ปัตตานีเนี่ยเปลี่ยนกษัตริย์ถึงสามคนในรอบ ยี่สิบ ปี จากคนกลุ่มนี้ โดยที่ว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยหลังจากขึ้นมาปุ๊บมีอำนาจสูงสุด ทีนี้ก็ถึงจุดที่พอประหารกษัตริย์ไปสามองค์ปุ๊บ คนกลุ่มนี้ก็เริ่มประชุมกันว่าแล้วใครขึ้นมาเป็นต่อ ตอนนั้นมันมีสอง สองแนวคิดครับ แนวคิดหนึ่งคือเลือกคนกลุ่มใหม่ขึ้นมาเลย ตั้งราชวงศ์ใหม่ แต่อีกแนวคิดหนึ่งคือไม่ได้ ถ้าเลือกคนกลุ่มใหม่ขึ้นมาปุ๊บเนี่ย เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะได้ครองอำนาจหรือเปล่า ก็สู้สร้างกษัตริย์หุ่นเชิดองค์ใหม่ และนั่นคือที่มาของราชินีปัตตานี ก็คือรายาฮิเยาขึ้นมาครับ อย่างไรก็ดีการขึ้นมาของรายาฮิเยานี่เอง ถือเป็นจุดจบ จะเรียกว่าจุดจบคงไม่ใช่ แต่ถือเป็นการฆ่าล้างเผ่า ฆ่าล้างหรืออาจจะเรียกได้ว่าสกัดจุดของกลุ่ม Orang Kaya ปัตตานีพวกนี้ หลายคนคงรายาฮิเยาเนี่ยนะ ผู้หญิงเนี่ยนะ ใช่ครับ คือตอนที่เธอขึ้นมาเนี่ย เธอต้องรู้ว่าใครหนุนเธอ ใครไม่หนุนเธอ เอ่อ มีเรื่องเล่าที่ได้รับการยืนยันว่า ต้องบอกก่อนว่ามีเหตุการณ์ในการหนึ่งในสมัยรายาปัตตานีก็คือรายาฮิเยาก็คือเกิดสิ่งที่เรียกว่า การปฏิวัติครั้งใหญ่ของรายาสายบุรี คือรายาสายบุรีเนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่าในสายวงของทางปัตตานีเนี่ยตั้งแต่ว่าไล่ตั้งแต่จะนะลงไปนะครับ ต้องต้องใช้คำว่าจะนะนะ เพราะว่าจริงๆคือถ้าถามผมว่าจะนะมีส่วนเกี่ยวข้องด้วย ไล่จากนะลงไปเรื่อยๆจนถึงประมาณสักตังกานูเนี่ย ไม่สิปาหังด้วยปาหังด้วยนะอ่ะปาหังด้วย ถือได้ว่าเป็นญาติเชื้อกันหมดครับ ดังนั้นเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยพอรายาเยาขึ้นมาปุ๊บเนี่ย ก็เกิดสิ่งที่เรียกว่าการท้าทายพระบารมี การท้าทายพระบารมีครั้งนี้สำคัญครับ เพราะว่ารายาสายบุรีได้ยกทัพมาครับ แล้วก็ปิดล้อมวังแล้วบุกเข้าวังเลย เพื่อจะดูว่าเพื่อจะเอาง่ายๆคือยึดบัลลังก์จากเจ้าหญิงเฮียว หรือราชินีเฮียว ผู้หญิงขึ้นครองราชย์ได้ไง รายาสายบุรีขึ้นมาเลย แล้วจากนั้นพอเข้ามาปุ๊บ ตามประวัติศาสตร์ช่วงนั้นก็คือว่า ท่านรายาสายบุรีเดินเข้าวังโดยที่ ผมใช้คำว่าไง ถือกริชเข้าไป ทีมฐานเข้าไป ซึ่งจริงๆเมื่อก่อนการเข้าวังนี้เนี่ยต้องปลดอาวุธก่อนนะครับเข้าไปเลย พอไปถึงหน้าบัลลังก์ปุ๊บ เล่ากันว่าณวันนั้นเนี่ยท้องพระโรงของพระราชวัง นิรัม พระราชวังไพลิน อิสลามนิรัมเงียบสงบครับไม่มีใครเลย อยู่ๆรายาเยาก็เดินมา พร้อมกับรายาบีรู น้องสาว บางตำรับก็บอกว่ารายาอุงูมาด้วย แต่บางตำรับบอกว่ามาแค่สององค์ มาพร้อมกับนางกำนัน นางกำนันนั่นครับ ไม่มีผู้ชายแต่บางตำรับก็มีผู้ชายมาด้วยเป็นหัวหน้าราชองครักษ์ ไม่กี่คนครับเดินมาแล้วเธอก็ขึ้นนั่งบนบัลลังก์ แล้วจากนั้นบัลลังก์เนี่ยจะอยู่สูงกว่าพื้นเนี่ยประมาณสักสามขั้นนะครับก็คือขึ้นมา เธอถอดสร้อย คอ แล้วโยนลงพื้น จากนั้นรายาสายบุรี ก็เก็บ แล้วคำแล้วคุกเข่า คำนับเธอ แล้วถวายพระพร จากนั้นก็กลับไป แล้วไม่เคยกลับมาที่ปัตตานี มีคนเล่าเรื่องวันนั้นว่า รายาสายบุรีว่าเธอได้อ้อนวอนขอชีวิตกับเขา แล้วเขาคิดว่าควรจะต้องยอม แต่เอาจริงๆท่านเชื่อเหรอ เฮ้ยมาถึงนั้นจะได้บัลลังก์แล้วยอม มีอีกทฤษฎีหนึ่งครับบอกว่า Orang Kaya ซึ่งครองอำนาจมาทั้งหมดยี่สิบปี คือเรียกว่ามีอำนาจสูงมากๆจนกระทั่งว่า รายาฮิเยาท่านรู้สึกว่า ท่านบริหารปัตตานีไม่ได้ถ้าไม่กำจัดพวกนี้ แล้ว พวกท่านว่า ท่านจะกำจัดยังไง คือต้องคุยกันก่อนนะครับว่าการกำจัดขุนนางเหล่านี้ไม่ได้ง่ายนะ คือคนนู้นก็กุมอำนาจตรงนี้คนนี้กุมอำนาจนี้นี่ ท่านจะบอกว่ารื้ออำนาจทั้งใหม่ทั้งหมด ท่านครับ มันก็เหมือนประเทศไทยแหละครับคือ เห็นไหมตอนที่มีปฏิวัติมันล้างได้จริงเหรอ มันมาถึงปุ๊บมันต้องให้ข้าราชการทำงานต่อนู่นทำงานต่อนี่ทำงานมันต้องมีคนทำงานดังนั้นมันฆ่าล้างไม่ได้แต่มันต้องรู้ได้ว่าใครอยู่ฟากเดียวกับเรา เพื่อกำจัดคนที่อยู่คนละฟากกับเรา เลยมีนักทฤษฎีหลายคนเชื่อว่าการเข้ามาของรายาสายบุรีณวันนั้นนะครับณวันนั้น เป็นการนัดแนะของรายาฮิเยาแล้วก็ รายาสายบุรีว่าให้เข้ามา เพื่อที่จะทำการเอ่อเขาเรียกไงเนี่ย ดูว่าใครอยู่ข้าง รายาฮิเยาบ้าง โดยที่ทันทีที่ท่านมาปุ๊บแล้วท่านก็ไปเนี่ย เป็นการนัดแนะของญาติ คนหนึ่ง ที่เป็นกษัตริย์หญิงขอกับญาติอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นกษัตริย์ชาย หลังการมาครั้งนั้นปุ๊บสิ่งที่ได้ตามมาก็คือ รายาฮิเยารู้ว่าใครอยู่ข้างพระองค์ ก็คือคนที่ยังอยู่ ส่วนใครบางที่ไม่อยู่ หลายคนอาจจะถามว่า รู้ได้ไงรู้สิครับใครเดือดร้อนแทนพระองค์บ้างล่ะ จะถูกโค่นบัลลังก์ หลังจากวันนั้นหลายคนเชื่อว่า Orang Kaya ที่เคยมีอำนาจ ก็ถูกกำจัดไปทีละคนสองคน โดย องครักษ์ที่ผมบอกว่ามีผู้ชายมีองครักษ์ชุดหนึ่งที่ตามรายาเฮียว ขึ้นมาดูบัลลังก์ตอนนั้นนะครับ หลายคนเชื่อว่าเป็นแบบนั้น แต่อย่างที่บอกครับมันเป็นตำนาน แล้วก็พอหลังจากแล้วมีบันทึกชัดเจนมากว่าหลังยุคในยุคของรายาฮิเยานี้บรรดาโอรากรัง โออรังกยา ไม่มีอำนาจใดๆไม่มีอิทธิพลใดๆเลย ต้องบอกว่ารายาฮิเยาท่านกำราบหมดครับ ขั้นตอนท่านกำราบเนี่ยไม่มีใครรู้ว่าท่านกำราบอย่างไรบ้าง เพราะว่ามันไม่ได้มีการบันทึกอย่างชัดเจนรู้แค่ว่าณช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยท่านได้สร้างสิ่งที่เรียกว่าพันธมิตรทาง รัฐภูมิรัฐศาสตร์จำนวนมากครับ อาทิเช่นว่าท่านส่งน้องสาวท่านคือรายาอูงูเนี่ยให้ไปแต่งงานกับทางปาหัง ดังนั้นเนี่ย มันหมาย มันหมายความว่าปาหังได้เป็นพันธมิตรกับปัตตานี นอกจากนั้นเนี่ยท่านยังส่งรายาบีรูเนี่ย ให้ไปจัดการ ธุรกิจกับชาวต่างชาติซึ่งมีบันทึกชัดเจนว่ารายาบีรูเนี่ยพูดภาษาต่างพูดภาษาอังกฤษพูดภาษา ยุคนั้นเนี่ยคือต้องบอกฮอลันดาได้ด้วยยังพูดภาษาโปรตุเกสแล้วก็อื่นๆซึ่งมีบันทึกชัดเจนนะครับว่าเธอพูดได้แล้วก็เป็นนักต่อรองที่เก่งทีเดียว ดังนั้นพูดง่ายคือเธอจัดการภายใน ก็คือภายในนี้ที่คือราชวงศ์คือรายาฮิเยาแล้วก็อีกคนนึงก็คือส่งรายาอูงูไปติดต่อภายนอกและขณะเดียวกันก็ส่งน้องสาวอีกคนหนึ่ง ไปเป็น พันธมิตรกับทางปาหัง ทำให้ ไม่เกิดการต่อต้านในราชสำนักแต่จริงๆมีนะครับมีมีต่อต้านเป็นระยะระยะมีทั้งการปฏิวัติในสมัยรายาฮิเยาอีกนี่ สามสี่ ครั้ง แต่เธอชนะได้ทุกครั้ง Orang Kaya จึงได้ลดบทบาทลงไปในสมัยของ รายาฮิเยา อย่างไรก็ดี Orang Kaya เนี่ย ก็กลับมามีบทบาทอีกครั้งหนึ่งในยุคช่วง ในช่วงสมัยของ การล่มสลายของ ราชวงศ์ศรีวังสา ทันทีที่ราชวงศ์หลายคนอาจถามอ๋อผมพูดมาตั้งนาน ราชวงศ์นี้ล่มสลายด้วยเหรอ ใช่ครับ ราชวงศ์นี้ไม่ได้อยู่ถาวรครับ ราชวงศ์นี้ล่มสลาย โดยที่หลังจากล่มสลายเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ามีราชวงศ์ใหม่มาปกครอง และราชวงศ์ใหม่นี้ไม่สามารถประสานประโยชน์กับ Orang Kaya ได้ จนในที่สุดคือปัตตานีไม่สงบสุขครับ ต้องใช้คำว่าไม่สงบสุขนะ เพราะว่าคือมีการมีเหตุวุ่นวายอะไรมากมาย จนท้ายที่สุด ราชวงศ์ปัตตานีราชวงศ์ใหม่ที่เข้ามาปกครองแทนราชวงศ์ศรีวังสา ก็ต้องถอยไป แล้วก็ทำให้ปัตตานีกลายเป็นเมืองร้างอยู่พักหนึ่ง จน Orang Kaya เข้ามาแล้วก็กลายเป็นสภาขุนนางอยู่พักหนึ่งที่ปกครองปัตตานี ดังนั้นเนี่ย Orang Kaya ก็คือสภาขุนนางที่มีอิทธิพลสูงมากในปัตตานี และทำให้ปัตตานีเนี่ยเปลี่ยนกษัตริย์ถึงสามองค์ในชุในช่วงรุ่งเรืองของพวกเขา พวกเขาร่ำรวยมากครับ มีอิทธิพลมาก แล้วก็น่าจะมีอำนาจในการแต่งตั้งกษัตริย์ด้วยในช่วงเวลาหนึ่ง หรือประมาณ ยี่สิบ ปีนั้น อันนี้ถือวันนี้ถือเป็นการอธิบายถึงตัวละครตัวไม่ใช่ตัวละคร ถือเป็นการอธิบายถึงกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งซึ่งมีอิทธิพลกับปัตตานีในยุคยุคหนึ่ง ในยุคของรายาฮิเยา จริงๆแล้วเนี่ยยังมีอีกหลายยุคครับ แล้วก็บางยุคถึงขนาดที่ว่ากูคนกลุ่มนี้เนี่ยจะโผล่มาแล้วก็ทำให้ปัตตานีถึงขนาดว่ามีสงครามกลางเมืองทีเดียว ดังนั้นตอนนี้เรายังอยู่ในช่วงเวลา ผมยังเล่าอยู่ในช่วงเวลาของปัตตานีช่วงรายาฮิเยาอยู่ ดังนั้นก็ขอตามนี้ก่อนนะครับ ดังนั้นในอาทิตย์หน้าเนี่ยผมจะเริ่มเล่าแล้วว่ารายาฮิเยาหลังจากที่เกิดการฆ่าล้างวง และกลุ่ม Orang Kaya ได้เชิญรายาฮิเยาขึ้นมาจะเกิดอะไรขึ้น แต่อยากให้บอกถึงบทบาทของรายา Orang Kaya ก่อนว่าคนกลุ่มนี้มีอิทธิพลมากแค่ไหนในปัตตานี แล้วก็มีใครบ้างอะไรบ้าง เดี๋ยวยังไงสัปดาห์หน้าอ่าไม่ใช่สัปดาห์เออสัปดาห์หน้าถูกละผมจะพูดแค่จันทร์พุธศุกร์เดี๋ยวจะมาเล่าต่อว่ารายาฮิเยาคืออะไรและยังไงแบบไหน ซึ่งอันนี้ผมต้องคัดนิดนึงเพราะคือมันเป็นเรื่องยาวจริง ตอนแรกผมเข้าใจว่าหลังทำแผนที่ผมจะเล่าได้ เอาข้อจริงผมเล่าไม่ได้ ก็ขออภัยแล้วกันที่ไม่ได้ทำตามที่ประปากไว้ เลยต้องตัดเรื่อง Orang Kaya มาก่อน ยังไงก็ดีเดี๋ยวหลังจากนี้ วันจันทร์เดี๋ยวเจอกันครับ ขอบคุณมากที่ติดตาม สวัสดีครับวะอะลัยกุมสลาม